สวัสดีทุกคน
สวัส กาสวัสดีนะ ขออภัยด้วยไม่เล่นเกมนานเพราะว่า ไม่สะ
รอมามาด้วย
อะไรนะ ไม่สะอะไรนะ บาย
<laughs> ไอ้บ้า ไหนอะมานับฉันด้วยฉันตัวผอมขนาดนี้วะตั้น
ไหน
ในสอนมามาเล่นเดินไปหามาม่าหน่อยตั้นไปสอนดิ
มัด ไหนอะ
แล้วไหนมาม่าวะเนี่ย
เนี่ยมามาตัวผอม
ไปหา
เฮ้ยเดี๋ยวหนูดูแลมาม่าเอง
ไปหาไอ้แห้ง
มาเดินยังไงอะ
มาม่าอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยไม่รู้ว่ามาเข้ามาไหนอะตั้นอยู่ไหนครับ
ก็คือ แล้วแล้วแล้วประเด็นมาม่าอยู่ไหนเนี่ยหนูไม่เห็นมาม่าสักคนเลย
เนี่ยอยู่ตรงสีเทาๆอะ อ๋อหรือว่าเวลมามันอาจจะไม่ถึงตั้นก็ได้นะ
อ๋อมาม่าไม่จอยออกมา
จอยแล้ว เดี๋ยวออก
อ๋ออยู่นู่น
ไหน
มาม่าอยู่ไกลเลย
อ๋อเหรอ
เอ้ยมาม่ามาม่าอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลย
เราตรงนั้นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาทำลายเหรอ
ตัวเองอยู่ใกล้อะไรอะ
เออคนตัวใหญ่เต็มเลยอะ
ตัวเองอยู่ใกล้อะไร
มาม่ามาม่ามองดีๆหนูมันมีตัวไทยสิบสามอ่ะมองหนู
อยู่ใกล้ตึก เดี๋ยวมาหาค่ะ
ไอ้ตรงนี้หนูมีกล้ามอ่ะ
โอเค
น่ะหนูอยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยไปหาหนูเนี่ย
มา ตัวหมามีแรงมั้ยนะตั้น
อันหนึ่งมาม่ารอไปตรงนี้มาม่ามาม่าอย่าเดินไปไหนนะ
อ่ะโอเค โอเค อืม
อันหนึ่งมาม่ากำลังตกมาม่ามาม่าไปช่วยมาม่าก่อนมาม่าตกมาม่ากำลังตกอยู่ที่อันตราย
ตรงไหนอะ
นี่หนูหนูจะพาไปดูมาม่าอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมตั้นบอกไม่ให้เดินก็ไม่เดิน
โอเคเดี๋ยวหนูไปหา
เห็นคนตัวใหญ่เต็มเลยตั้น
นี่หนูมาแล้วแล้ว
ไหนอะ
นี่หนู
ไหนมาไม่ไม่เห็นใครเลย
เนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
หนูมารับแล้ว
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนไหนไหนอ๋อโอเค
เตือนว่องๆเลย ไปนี่เร็วไปหาป๊าป๊ากัน
ไหนอะตั้นไปไหนหรอวะ
อยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
ไหนอะข้ามเห็นโอเค
กระโดดจะไม่เห็นหนู
ไหนอะ
แล้วสอนสอนมาม่ากินดิสอนมาม่ากินดิจะได้โต
อยู่หนูอยู่ค่ะ นี่นี่มาม่ามาม่า
กินคุกกี้เหรอ
กินคุกกี้
โอเค
ให้หนูสามสิบ เนี่ย
เอากดกินไปเรื่อย
มันมาแล้วตั้นตั้นตั้นก็ตายหรอกมา
เอ้ยใครวะ เอาป๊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 าอย่าต่อยป๊าป๊านะอันนี้ป๊าป๊าเอง
เอาเหรอไอ้มาปั๊มตัวใหญ่อะ
ก็มาจริง
มันเก่งแล้วเหรอ
กินเคเอฟซีถังเนี่ย
เออแล้วดูดูดิฮอทดอกใหญ่
แล้วทำไงตัวใหญ่อะกินเหรอ
ฮอทดอกเหรอฮอทดอกเหรอ
เอ้ยอย่าเล่นจอดีต่อผม
อ๋อโทษโทษโทษมือมันลั่น
ทำไงต่อ
เออ ขอโทษก็ดีเดี๋ยวต่อยมั่งเลยเอาดิเอาดวลกระเป๋าน้องๆดวลกระเป๋า
เอ้ย เอามาดิน้อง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 
เฮ้ย
น้องๆน้องๆ
น้อง
เฮ้ยมันซัดกันอะ
น้องๆ เอา เอาแตก
เอาแตกคู่
อะไรทำไมเป็นตัวสีเขียว อะไรทำไมเป็นตัวสีเขียวอะ แล้วเขาทำไงถึงเขาจะได้ได้
ไม่รู้
เยอะอะ
ก็กินไปเรื่อย
กินอะไรไม่เห็นมีอะไรให้กิน
แล้วก็ไปขายตังค์เนี่ยมามาจะเล่นให้มา
ไม่ได้หนูเล่นเลย
ไม่ไม่ไม่
หนูไปเล่น
ไม่หนูต้องเล่นต้องให้มามาเล่นลูก
อ๋อ
เออ
เอาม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 าต้องไปขายด้วย
ขายอะไรจ๊ะ
ขายเนี่ย
มาผ่าของท่านเลยเลย สวัสดีกินไส้กรอก
เอ้ยมาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวหนูตกอยู่ไอ อันตราย
ตั้นกินไส้กรอกอันใหญ่โคตรเลย ของตั้น
เออ
ถือไว้อย่างนี้เท่ากับกินเหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วถือทำไมอ่ะ
แล้วมาม่าก็มาขายตรงนี้มาขายจะได้เงิน
ต้องกด ต้องกด ต้องกดหน้าจอด้วย
ได้เงินไปซื้อหมัด เราดูอันที่เราพอนะ
อ๋อ โอเค
ไปซื้อหมัดเนี่ยไปซื้อไอติมได้เลย
โอเค เดี๋ยวถึงหมัดหมัดอะไรหมัดตักแตน
เฮ้ยอย่าอย่าสิ เอามาเดินเข้าไปดิ
เข้าไปไหน
เดินเข้าไปเลยเนี่ยไอ้สีเขียวอ่ะ
เหรอ
เนี่ยมันจะขายตังค์
อ๋อ
ขายแล้วก็ไปซื้ออาหารเนี่ยอ่ะ
เนี่ยมาซื้ออาหารตรงเนี้ยมาตรงที่หนูยืน
อ๋อโอเค
แล้วสีฟ้าเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนนะ
นี่ที่หนูยืนอยู่เนี่ย
อืม
โอเค
เดินตามมา
เราสอนเรามาซื้ออาหารหน่อยตั้น
เนี่ยหนูก็ยืนรออยู่น่ะ
ไหนมามาเดินมาซื้อ
เนี่ยกำลังเดินไปใจเย็น
มากินนมเค้กอยู่เนี่ย
เฮ้
อืม
หนูกินฮอทดอก
เราเข้าไปดิ เข้าไปซื้อข้างในสอนมาม้าหน่อยตั้น
ไม่ต้องสอน
แล้วก็ไม่ต้องแล้วก็
เลือกอาหารอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเสียตังค์
เอาเหรอ
เออ
เออ
มันหนูซื้อเอง นี่ดูหนู
อืม
เนี่ย มาสิบห้า
อ๋อ
เออสิบห้าแล้วกินไปเรื่อยกินไป
มาซื้อ
อ๋อโอเค
แล้วก็เอาไปขาย
เหรียญไม่พอ
อืม ยังไม่พอไป
อ่าต้องกินกิน
ไปกินอีกแล้วปล่อย
กินอีกแล้วก็ไปขาย
อืม
โอเค กินทำไมฉันตัวเดฟขนาดนี้เนี่ย
ก็ก็ดูหนูดิมันมันได้ถึงไหนก็
โอเค
สี่สี่ร้อยเคเลย สิบแปด
เล่นอะไรกัน
สักพักมามาแต่ว่าหนูกดลองแล้วหนูต้องไปด่านที่สองแล้วอ่ะ
ได้ไปเลยไปเลย
แต่ว่าหนูจะรอมาม่าก่อนเพราะว่ามาม่ายังอยู่ถ้าเกิดมาม่าอยู่คนเดียวอาจจะตกอยู่ที่อันตรายก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
มาม่าหนูจะบอกว่ามาม่าต้องซื้อกระเพาะด้วย เนี่ยเนี่ย ได้สามสิบสามมา เนี่ยได้สามสิบสามละ เอามาซื้อ
หนูเล่นเครื่องของหนู
ไม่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 
เอาเครื่องหนูอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ซื้อกระเพาะหนูจะดูก็
เออหนูหนูเล่นเครื่องหนู
ซื้อกระเพาะให้มาม่าก่อน
อืมซื้อกระเพาะ ไหนมาดูดิ
มาม่าก็เล่นเอาของ
อืม เอาอะ
เรื่องของกิน
อืม โอเค
โอเคได้หนึ่งร้อยละ
โอเค เดี๋ยวตั้นจะเล่นให้ดูต่อ
เรามาเล่นบัวไปหมดเลย
เออมาม่าก็ไม่รู้ไงมาม่าก็เดินกินกับ
มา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 ไปซื้อไป
อืม
มามาไปซื้ออาหารด้วยนะ
โอเค โอเค
ซื้ออาหารด้วย
อ่าโอเค
ไปปั๊มเงินก่อนนะ
โอเค
เงินมาจะหมดแล้วนะ ไปปั๊มเงินให้เท่ากับหนูก่อนดูดิดูเงินตอนนี้หนูจะซื้อ
ได้
หนูหนูจะกดล็อกหมดหมดในนี่แล้วแหละ แล้วถ้ากลับมายืนบนเนี่ย
อืมข้าซื้อข้าไปซื้อไก่มา
เอาวะ ดูหนูหนูกระโดดจับแบบดับเบิลจัมดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกครั้งอ่ะ ไม่มีใครเห็นหนูเพราะว่าหนูซ่อน หนูซ่อนแอบ เฮ้ยไม่ใช่เล่นซ่อนแอบไปหยอกเล่น ใครเห็นหนูไหม หนูอยู่ไหนรู้ปะ
ไหน ไม่รู้
ก็หนูอยู่ข้างบนกระโดดเนี่ย เนี่ยไม่มีคนเห็นหนูเลยคือ ไม่มีคนเห็นหนูเลยสักคน <laughs> จิตจิต เอามา มีใครเห็นหนูไหม
หมาเดิน หมามันเดินทำอะไร
มามามันก็เดินปั๊มอาหารไปอย่างนั้นแหละเฮ้ยมาดูนะยึดตูม
กินดิตัวเองกินดิเนี่ยอย่างเขาเนี่ยดูหันมาดูกันเนี่ย
กินอยู่นี่ไง
เนี่ย
กินยังไง
เนี่ย
ก็กดหน้าจอนี่มือก็กินเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เออกินไปเลย
ของหนูกระเพาะใหญ่กว่า
ตัวเขารีบเลยเหมือนคนขาดสารอาหาร
ก็ตัวเองไม่กิน
ก็เงามาเพิ่งเข้าไง
โอเคเดี๋ยวเขากินเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวเขาจะไปซื้ออาหารใหม่
อืมกินไปเรื่อยแล้วไปขายก็เดี๋ยว
อืม
เอ้ยป๊าป๊าได้ฮอทดอกสี่ยองมันเกิดรู้เลยเหรอฮอทดอก
ได้ฮะ อืม นี่อาหารอยู่วงฟ้านะตัวเองอย่าไปวงผิดวง
รู้แล้ว
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดมันเป็นเบอร์เกอร์แสดงว่าจำจำกระโดดแบบกระโดดอะกระโดดพุ่งพุ่งอะ
เอ๊ะปั๊มถือไส้กรอกใหญ่จังวะตั้น
เราต่างไม่ถึง
แล้วหนูก็เดือดไส้กรอกเหมือนกันอะ
เออไส้กรอกอะไรกันใหญ่ไปเลยขนาดนี้
<laughs>
มีคนตัวเล็กเหมือนมาม่าด้วยตั้น
ใคร เขาก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
แต่ดูแต่ดูเขาดิเขาตัวเขากินพิซซ่าและตัวยังกินไก่น่องเดียวอยู่เลย
เออแหมไปบูลลี่คนอื่นนะ
<laughs>
เราข้าไปขายก่อน
อันนี้ลูกน้องหนูแล้วก็อันนี้ก็ลูกน้องหนูเพราะว่าหนูเป็นลูกพี่เพราะว่าหนูใหญ่สุดอะ
อืม
ไอ้นี่ก็ตัวดูตัวหนู ดูตัวมันเล็กไปเลยนะ
ข้าไปอัพน่องไก่ละ เอง
จากน้องไก่เป็นอะไรอะ
เองมาว่าข้าได้ไง
น้องไก่เป็นไอศครีม
ใช่ใช่
เอาไว้แกไอศครีมดับดับดับ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อกระเพาะต่อ
โอเค
ไปซื้อกระเพาะเดี๋ยวซื้อกระเพาะให้ อ่า
รู้แล้วเนี่ยคือกระเพาะ
ไหนซื้อกระเพาะกระเพาะ กระเพาะอันนี้
อืมโอเค
ครบได้
เป็นมีกระเพาะเนื้อวัวแล้ว
<laughs> กินได้จุกกว่าเดิม
โอเค
ถึงไหนอะ
ตัว
ถึง
ถือไอติมเหมือนเดิม
ห้าร้อยเค
โอเคไหนหนูอ่ะ
สามร้อยเค
หนูตัวใหญ่ยัง
ของหนู ของหนูสี่ร้อยเค สามของเรามาสามร้อย
อืม มากำลังกินอยู่เนี่ย ไม่มีแต่คนตัวใหญ่ ไอ้นี่มันกินพิซซ่าใหญ่เลย
นี่ดูคือหนูหนูกระโดดจำๆดิ เฮ้ยป๊าป๊า แล้วค่อย
โอ้ยมีคนตบอ่ะ
แล้วเราไปตบคนอื่นเราจะได้พลังขึ้นเหรอ
ตบป๊ากระทืบ
จัดการมันให้ป้าหน่อยตานแก้แค้นให้ฉันหน่อย
เอาเหรอฮะเอากับพ่อฉันเหรอ
เฉยเลย
<laughs> ก็หนูตัวใหญ่กว่ามันมันตัวเล็กกว่าหนูอะดิ
โหด โหดจัดเลย
<laughs> ฉันแก้แค้นให้เดี๋ยวอะไรรู้ไหม เฮ้ยไอตัวนี้มันอยู่อย่างเดิม ไอนี่ไอนี่มันหาเรื่องใช่ไหม ได้
นี่
เฮ้ยอันนี้มามาอย่าทำร้ายมามานะ ไม่งั้นโดนสัตว์แน่ไอ้ลูกพี่ไอ้ลูกพี่ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยสัตว์แน่
เออ เออจอดให้ด้วยนะปกป้องข้าด้วยนะ
เออถ้าเกิดอามามันต่อยออกมาก็คงต่อยแทนนะ หนูก็คงต่อยแทน มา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 หนูจะบอกว่าต่อยก็ได้คะแนนตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เหรอไปต่อยคนอื่นนะ
อืม ไม่ใช่หมายถึงต่อยว่าต่อยไปนะต่อยไปนะ ต่อย ต่อยปกติเหรอต่อยปกติอ่ะมันก็จะได้กล้าเหมือนกัน
ไอ้ยะ อ๋อ เอาเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วก็เอาไปขาย
อืม เนี่ยมันหนูเนี่ย ใครวะ
ว่าเป็นไอ้แห้งนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
และแล้วหนูกินแป๊บเดียวหนูก็ตัวใหญ่เนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมเป็นไอ้แห้งอ่ะ
เออแล้วแล้วดูนะแป๊บเดียวหนูก็ตัวใ
ก็เอาไปขายไง
<laughs>
หญ่เนี่ยเอามาดูนะดูไปหนึ่งนาทีหนูก็จะตัวใหญ่แล้วใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
กล้ามหนูก็มาแล้วไง
อืม
อ๋อ <laughs>
ว่า
แล้วดูสภาพมามา
แต่ถ้าอาหารมาดีมันก็ขึ้นเร็วนะ
อืมมาม่ายังอาหารแรกๆอยู่ไง
เย็น เต่งก็ไปขายแล้วก็ไปซื้ออาหารใหม่เรื่อยๆเน้นอ่ะ
อืมจนกว่าจะถึงหนูนี่แหละ
เราจะซื้ออาหารใหม่
หนูก็เล่นมานานแล้วไง
ขายเสร็จยังขายแล้วไปซื้ออาหารใหม่
ยังซื้อไม่ได้มันสามร้อยห้าสิบ ยังไม่ครบเลย ค่าตัวแห้งสุดแล้วนะ บอกตรงเหอะ ออกหมัด
หนูหนูค่อยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้น
ขาย
ไม่